ผู้หญิงคนนั้นคือใคร
มันไม่มีอะไร
จริงๆหรอ
จริงเขาเป็นน้องที่บริษัทไง
ทำไมถึงไม่มีอะไร แล้วผู้ชายตั้งเยอะตั้งแยะเพื่อนคีนก็มีทำไมไม่ให้เขามาส่งอ่ะ คิดทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะคิดทำแบบนี้ได้ยังไง
ไม่ก็น้องเขามาก็น้อง
ฮัลโหลค่ะ
คุณ เงินชดเชยที่พันหนึ่งมูลเราอะ
คีนเราว่ามาเปลี่ยนวิธีการออมเงินกันดีกว่า ไม่งั้นถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรอีกอะเงินเก็บที่เรามีอยู่มันก็จะหายไปอีกอะ
แล้วเราจะเปลี่ยนยังไงดีอะ
เราว่านะ นี่เลย ไปออมเงินกับกอชกันดีกว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้สนใจมาออมเงินกับกอชใช่ไหมคะ ค่ะ ดิฉันขออธิบายเกี่ยวกับกองทุนกอชให้ฟังนะคะ กอช หรือกองทุนการออมแห่งชาติ เป็นกองทุนที่ส่งเสริมการออมเพื่อการเกษียณแห่งแรกสำหรับคนไทย ที่ประกอบอาชีพอิสระรวมถึงนักเรียนนักศึกษาด้วย โดยทุกครั้งที่คุณออม รัฐบาลจะมีส่วนช่วยออมผ่านเงินสมทบ พร้อมค้ำประกันผลตอบแทนให้อีกด้วย และเมื่อคุณอายุครบ 60 ปี ก็จะได้รับเงินบำนาญหรือเงินดำรงชีพ อันเป็นหลักประกันพื้นฐานสำหรับชีวิตวัยชราของสมาชิกด้วยนะคะ
คุยกันเดียว